สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สวนมะม่วงเบาสวนแรกของประเทศไทยนะครับผม อันนี้เป็นวิธีการจัดแพ็คนะครับผมมะม่วงเบาของเรานะครับ จากสวน ต้นกำเนิดมะม่วงเบานะครับ ลักษณะลำต้นนะครับผมจะสมบูรณ์นะครับ ที่นี่ไม่ใช่สายพันธุ์ชุมพรประจวบนะครับผมที่นี่สายพันธุ์แท้ ดั้งเดิม original นะครับผมจากสิงหนครนะครับ และก็เป็นสวนที่ควบคุมพื้นที่นะครับ ไม่มีมะม่วงอื่นปะปนนะครับผม เราขายมะม่วงชนิดเดียวนะครับผมทั้งผลสดและก็ต้นพันธุ์ หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมที่ส่งออกเยอะที่สุดนะครับ สายพันธุ์แท้นะครับผมไม่ใช่สายพันธุ์ต้นหน้าบ้านนะครับ หลายท่านสงสัยเรื่องของราคาผลสดนะครับผมบางพื้นที่ราคาถูกบางพื้นที่ราคาสูงนะครับผมขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ของสินค้านะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม